ลุงหมายไปไหนครับ เหมือนว่าลุงหมายจะไปไหนไม่รู้นะ ลุงหมายไปไหนครับ ขึ้นไปด้านบน เฮ้ย ลุงหมายไปไหนวะ ลุงหมายเดินไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยลองเดินตามลุงหมายขึ้นไปดูนะ ลุงหมายเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี่ เฮ้ย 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 อะไรมันวะ นี่เจออีกแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยลุงหมายหายไปไหนวะ เฮ้ย ใคร ไหนเฮ้ย ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ผมกับผมเอก AEK นะครับ ก็หลังจากเมื่อวานนะผมเนี่ยได้เห็น ผิดสังเกตนะ ก็เหมือนที่พี่ FC ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่พี่ FC ได้บอกผมเนี่ย ว่า ลุงหมายเนี่ยผิดปกติจริง ๆ นะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยไก่ที่บ้านผมเนี่ยอยู่ๆก็ตายไปเลยนะ2ตัว ไม่รู้เป็นอะไรนะ แล้วก็ลุงหมายเนี่ยหายมาประมาณตั้งแต่เช้าแล้ว ผมก็พยายามหาแล้วลูกแกก็บอกว่าไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยหายไปไหนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคือมันเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะคิดเหมือนที่ว่าพี่ FC คิดกันนะ เพราะว่า ผมไม่อยากให้น้องเนี่ยคิดมากนะ เพราะว่าเมื่อคืนนะน้องได้นอนกับพ่อหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าผมถามน้องแล้วน้องบอกว่าพ่อเนี่ยหายมาแต่เช้าแล้วนะ ตอนนี้ผมเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปดูนะ เพราะว่าผมเนี่ยตอนที่ผมลงไปถึงตอนผมกำลังเดินลงไปเนี่ยผมเจอแววตาเนี่ย ผิดมากเลยนะผมดูแต่ว่าตอนเนี้ย ผมเนี่ยจะขอไปเดินขึ้นไปดูที่กระต๊อบก่อนนะว่าใช่ลุงหมายหรือเปล่า ถ้าอยู่ที่กระต๊อบเนี่ยอาจจะเป็นลุงหมายก็ได้นะ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยว เราเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปเลย เพราะว่าผมเนี่ยเหมือนว่าจะรีบเดินผมรีบเดินทางขึ้นมาเนี่ยน่าจะตามลุงหมายทันนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่ลุงหมายหรือเปล่า โอเคไป ก็โอเคครับพี่ FC ตอนเนี้ยผมเนี่ยก็เดินขึ้นมาถึงกระต๊อบเนี่ยเหมือนจะเจอลุงหมายแล้วนะ เห็นเดินขึ้นมาเนี่ยเห็นเจอลุงหมายพอดีเลยถือขึ้นมาถ่าย ลุงหมายไปไหนครับ เนี่ยผมคิดไว้แล้วนะ อย่างที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยมันผิดปกตินะ นี่ก็เตรียมอาวุธเรียบร้อยนะ ไม่รู้มันเนี่ยจะเขาคิดหรือเปล่าเพราะเหมือนว่าเห็นผมถือมีดขึ้นมาเนี่ย ก็เดินขึ้นไปแล้วไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ ลุงหมายไม่รอลูกอ่ะ ไม่รอน้องเลยน้องอยู่บ้านผมเนี่ย ผมเนี่ยตามลุงหมายขึ้นมาคนเดียวนะ น้องก็ให้อยู่บ้านก่อน ผมเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจนะไม่รู้ว่าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเอาแกไปเนี่ยเหมือนแกนะไม่คุยกับใครเลยนะ เพราะปกติถ้าเป็นเล็กเนี่ยน่าจะคุยแต่ว่าเล็กเนี่ยไม่ทันเจอแกนะ เล็กเนี่ยไม่เจอแกเลยไม่ได้คุยกับแกนะ เพราะว่าเล็กเนี่ยก็กลับมาไม่ทันก็เสียดายนะถ้าเป็นเล็กเนี่ยเล็กบอกว่าแกเนี่ยคุยกับเล็กนะ ลุงไม่รีบกลับมาจังกลับขึ้นไม่นานยัง
ยัง
ยังเหรอ
ใช่
แต่มันก็พูดได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นวิชาอะไรหรือเปล่านะ ผมเนี่ยก็ ไม่อยากจะพูดเยอะนะเดี๋ยวรอดูอาการมันก่อน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องก่อนนะ ผมเนี่ยเดี๋ยวหาพวกฟืนหาอะไรเนี่ย มาเตรียมเอาไว้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะ เรารอดูผิดสังเกตนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนเนี้ยผมเนี่ยขอ ไปหาพวกฟืนพวกอะไรมาเพิ่มก่อนเพราะวันนี้ ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ตกไปช่วงเช้าๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมหาพวกฟืนหาอะไรมาตากแห้งไว้ใต้กระต๊อบก่อน เพราะเดี๋ยว ลุงหมายกับลูกเนี่ยขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยก่อไฟไม่ได้นะ ก็วันนั้นก็พยายามก่อไปแล้วแต่ว่าก่อไม่ได้นะเพราะฝนตกนะ มันติดแต่ว่ามันก็ดับไปต่อแต่วันนี้ก็เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวหาพวกฟืนไม้เล็กๆเนี่ย ก่อเอาไว้แล้วกัน ก็คิดว่าคืนมาจะไม่เจอลุงหมายนะ ผมก็ไม่รู้จะคุยยังไงเลยเพราะเมื่อวานเนี่ยพาไปแกก็ไม่คุยกับผมนะก็ตรงนี้ประเด็นที่ผมไม่ได้คุยกับแกนะ ก็ถ้า พอเมื่อวานเอาไปแล้วแกไม่ยอมคุยกับผมเลย ถึงก็ให้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวกับน้อง น้องก็ให้แกกินใหญ่เลยแต่ว่าแกน้องก็บอกเหมือนกันนะว่า พ่อเนี่ยเหมือนว่าอายอะไรไม่รู้ไม่ยอมพูดนะ ลงมาถึงด้านล่างก็ไม่ยอมพูดกับใครเลย หรือว่าไม่เจอเล็กหรือเปล่า เพราะผมตอนลงไปเนี่ยผมคุยกับแกนะผมบอกว่าเดี๋ยวลงไปเนี่ยเดี๋ยวเจอเล็กด้วยนะ แต่ว่าลงไปเนี่ยเล็กก็ยังไม่กลับมาเล็กเนี่ยไป น่าจะไปบ้านไรเฟิลนะ ก็น่าจะยังไม่เมื่อวานยังไม่ได้กลับมา กลับมาก็ดึกละแล้วลุงแกเนี่ยก็หายไปตอนไหนเนี่ยไม่รู้นะแต่ว่าเห็นลูกแกบอกว่ากลับมาตอนเช้าหรือเปล่า เพราะผมให้แกนอนที่กระต๊อบใกล้บ้านนะติดกับบ้านเลย เอาไงดีเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอขึ้นไปหาพวกฟืนพวกอะไรกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ จะตั้งกล้องไว้ให้ตรงนี้แหละ ไปติดเดี๋ยว นี่นะเดี๋ยว นั่งดูลุงหมายเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาไม้หาฟืนกันนะครับ ก็ไปได้แค่นี้นะ เนี่ย ปวดมือมากเลยเมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้นะ โดนข้างเนี่ย ไปได้หน่อยเดียว เดี๋ยวผมเนี่ยเจอลุงหมายแล้วเดี๋ยว ไม่รู้ว่าลุงหมายจะไปลงไปเรียกลูกแกขึ้นมาพร้อมกันหรือเปล่า ผมลองถามแกก่อนนะ ลุงหมายจะลงไปเรียกน้องไหม
ไม่
ไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยขึ้นมาส่งน้องนะโอเคไหม เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะขอตัวเดินทางกลับแล้วนะพี่ๆ FC นะ เพราะเห็นแกบอกว่าแกไม่ลงไปแล้ว ไม่รู้ว่าแกจะไปไหนหรือเปล่า ก็ เหมือนว่าฝนเนี่ยจะตกอีกแล้วนะพี่ๆ FC น่าจะต้องรีบเดินทางกลับละ เพราะก็อยู่ใกล้กับหมู่บ้านอยู่ ไปเดินลงไป พอเดินทางขึ้นมาก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ เหมือนจะเป็นเสียงจากด้านล่างนะพี่ๆ FC นะ ลุงใหม่ไปไหนครับ เฮ้ย เหมือนว่าลุงใหม่จะไปไหนไม่รู้นะ ลุงใหม่ไปไหนครับ ขึ้นไปด้านบน เฮ้ย ลุงใหม่ไปไหนวะ ลุงใหม่เดินไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยลองเดินตามลุงใหม่ขึ้นไปดูนะ ลุงใหม่เพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี่ เฮ้ย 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 อะไรมันวะ เชี่ยนี่เจออีกแล้ว เฮ้ย ไอ้เชี่ยลุงใหม่หายไปไหนวะ เฮ้ย มีใคร ไหน เฮ้ย มา มานี่ มา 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 เชี่ยวิ่งโคตรไวเลย ตามทันแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยผมแทงเข้าไปเต็มๆหลังเลยนะ แทงไม่เข้านะ เฮ้ย ผมว่าละ อย่างที่พี่ๆ FC ว่าเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ผมคิดไว้ละ ดีนะผมขึ้นไปเจอนะ ถ้าผมเดินกลับเนี่ย มันน่าจะตามผมแน่เลย โห เกือบไปแล้วนะพี่ๆ FC นะเมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยจะรอจัดการมัน เมื่อกี้มันวิ่งหนีผมใหญ่เลยนะ ผมจะเอามีดแทงมันอยู่แล้ว แต่ว่าผมฟันไปเนี่ยไม่เข้านะ น่าจะต้องแฝะ ผมน่าจะแทงเข้าไปตรงทวารมัน โห แม่งโคตรเหนียวเลยเมื่อกี้นะ ฟันหลังไปเต็มๆเลยนะ แม่งไม่เข้า หายไปไหนไม่รู้นะ เมื่อกี้เนี่ย มันวิ่งขึ้นไปทางนี้ครับพี่ๆ ก็เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยตั้งใจที่จะฟันมันนะฟันมันตรงนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย แล้วมันก็วิ่งขึ้นไปเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าฟันไปเนี่ยหนังเหนียวมากเลยนะแต่ว่าผมจะแทงมันละ แทงไม่ทันวิ่งเข้าไปหัวลกจริงนะเดี๋ยวดิ ไม่รู้มันวิ่งขึ้นไปทางไหนผมแทงจนวิ่งขึ้นไปข้างบนนู่นเลย ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะ แต่ว่าต้องระวังตัวให้ดีแล้วรอบนี้ผมเนี่ยคงต้อง ให้ลุงหมายกับลูกเนี่ยอยู่ด้านล่างก่อนแต่ตอนเนี้ยลุงหมายไปไหนเนี่ยไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องถามเล็กเดี๋ยวให้เล็กออกไปตามหาอีกที เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ก็ตอนเนี้ยเดี๋ยว ผมเนี่ยจะขอไปหาที่ปลอดภัยก่อนตอนเนี้ยไปหาที่พักก่อนนะ ผมตั้งใจที่จะจัดการมันเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเอาแบบไม่อยู่นะ เสียดายเหมือนกัน ผมคิดไว้แล้วแหละเมื่อกี้มันทำท่าทีลับๆล่อๆนะ เหมือนว่ามันจะบ่ายเบี่ยงเดินหนีผมนะผมก็เลยตามขึ้นมาดูเป็นอย่างที่พี่ๆ FC คิดกันจริงๆนะ ผมก็ว่าอยู่เพราะว่ามันเหมือนมันจะไม่คุยอะไรกับใครเลยนะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC มากเลยนะที่คอยเตือนผมนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆผมเนี่ยก็ได้เจอ กับตาเลยอยู่ๆมันก็แปลงกายเป็นไอ้สมิงพระตัวที่ผมเนี่ยได้จัดการไปเมื่อวานแล้วนะ ที่มันเนี่ยจะมาซุ่มดู ลูกของท่านของลุงหมายนะ ตอนนี้ผมเนี่ยไม่รู้กลัวไม่รู้จะกลัวมันยังไงนะผมเนี่ยอยากจะเจอมันอีกครั้งหนึ่งนะจะเอาแบบว่าให้อยู่เลย ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนละ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเดินลงไปที่กระต๊อบก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่า มันเนี่ยจะลงมาอีกหรือเปล่า รอบหน้าเนี่ยผมคงต้องมาซุ่มดักรอมันก่อนเลย กันไว้ก่อนเลยนะแต่ว่าผมรู้แล้วว่ามันต้องลงมาทางนี้นะ เพราะเมื่อวานเนี่ยมันก็หนีผมขึ้นไปทางนี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย ขอลงไปนั่งพักที่ กระต๊อบก่อนนะ ตอนเนี้ย เหนื่อยเหมือนกัน โอ้ ไม่รู้ว่าลุงหมายเนี่ยหายไปไหนนะพี่ๆสิ ผมนี่แบบไม่เคยเจอเลยครับไม่คาดคิดเลยนะว่าจะมีคนเนี่ย ไม่คิดเลยนะว่าจะพวกสมิงเนี่ยจะแปลงกายได้นะผมเนี่ยเข้าไปนั่งอ่านไอ้คอมเมนต์ที่พี่ๆ FC เนี่ยได้บอกผมเนี่ยผมถึงรู้นะว่าอ๋อมันเป็นโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่า ผมเจอ ลุงหมายเมื่อวานเนี่ยแกไม่คุยกับผมเลยนะ ก็ผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC มากนะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คอยที่บอกผมนะ มันน่าจะหนีขึ้นไปไกลแล้วแต่ว่าที่ผมคิดตอนนี้ก็คือ เอายังไงต่อนะ เพราะว่ามันลงมาถึงกระต๊อบแล้ว มันเข้าไปถึงหมู่บ้านผมแล้วนะเมื่อกี้ ไม่น่าพลาดเลยนะ ผมคิดไว้ละ แต่ว่าผมร้อยมันเผยร่างจริงแล้วผมแทงเข้าไปแล้วเป็นลุงหมายจริงๆเมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยเสียเลยนะ แต่ว่าผมก็ไม่กล้าแทงเข้าไปด้วยเพราะมันเป็นในร่างของลุงหมาย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นใครนะ แต่ว่าพอมัน กลายร่างผมขึ้นไปตามขึ้นไปดูเมื่อกี้เนี่ยแบบจังหวะแป๊บเดียวนะมันกลายร่างแป๊บเดียวมากเลยนะ แต่ว่าผมขึ้นไปเจออีกทีเนี่ยมันกลายแบบเป็นสมิงพระแล้วมันเหมือนว่าจะเดินกลับลงมาหาผมนะ มันก็คิดว่าผมเนี่ยเหมือนจะวิ่งกลับลงไปหรือเปล่า เหมือนว่าจะเป็นเสียงสัตว์อะไรไม่รู้นะลงมาใกล้มากเลยนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะก็เมื่อกี้เนี่ยผมก็เล่าต่อนะจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่ามันเครียดผมน่าจะเดินทางกลับแล้วเพราะผมบอกผมจะกลับแล้วนะเหมือนว่ามันจะเดินทางเหมือนว่าจะ ลอบทำร้ายผมหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนว่ามันจะคิดผมจะเดินทางกลับนะ เพราะว่าเหมือนว่าจะเป็นล่องลงไปแล้วมันจะอยู่ด้านบนเนี่ยเหมือนว่าจะทำร้ายผมนะ สันนิษฐานไว้นะครับก็เดี๋ยว เจอกันอีกครั้งหน้าเนี่ยผมไม่เอามันไว้แน่ โหแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะไม่คิดว่ามันเนี่ย จะกลายร่างเป็นลุงหมายได้นะไม่คิดอย่างนั้นเลยนะ แล้วลุงหมายเนี่ยหายไปเลยนะ ไม่ว่าลุงหมายเนี่ยหายไปไหน หรือว่าน่าจะไปอยู่กับเล็กหรือเปล่าเพราะเล็กเนี่ยก็กลับมาสักพักก็เล็กก็หายไปอีกเลยนะเมื่อเช้าเนี่ย ไม่รู้ว่าไปเจอกันเล็กหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวตอนเนี้ยผมเนี่ยจะกลับลงไปดูน้องก่อนนะไม่รู้ว่าน้องเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย ใครให้ดูแลอะไรหรือเปล่าน่าจะอยู่กับต้นกล้านะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวค่อยกลับไปดู เดี๋ยวตอนเนี้ยผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะพี่เปียกนะเดี๋ยวลงไปเจอกันด้านล่างนะครับ ก็ เงียบลงไปเยอะเลยนะ เมื่อกี้นี่ก็ดังมาก ผมไม่คิดว่ามันจะแปลงกลายร่างเป็นลุงหมายนะ เสียดายมาก แต่ถ้าลุงหมายรู้เนี่ยมันคิดจะมาทำร้ายครอบครัวลุงหมายเนี่ยลุงหมายน่าจะโกรธมาก ตอนนี้ร้อนมากเลยนะ คิดว่าน่าจะฟันมันเข้านะ ฟันไม่รู้เข้าหรือเปล่านะแต่แทงเนี่ยไม่ทันนะ ถ้าแทงทันเนี่ยมันแน่นอนเมื่อกี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางลงไปก่อนนะพี่ๆ FC นะ เดี๋ยวเจอกันด้านล่างนะเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะพี่ๆ FC นะ เสียดาย ขอตัวกลับลงไปดูน้องก่อนนะพี่ๆ FC นะ ก็โอเคครับพี่ๆ FC ตอนนี้ก็ผมเนี่ยเดินทางลงมาถึงด้านล่างหน่อยแล้วนะเดี๋ยวก็ผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านก่อนนะครับก็เดี๋ยวกลับไปดูน้องก่อนแล้วค่อยกลับไปคุยกับพวกเล็กนะว่าจะเอายังไงกับไอ้สมิงพระตัวนั้นนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีครับพี่ๆ FC ตอนนี้ผมขอตัวลากลับไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ